จีนชนจีนตัดสินใจไม่ถูกจะเลือกคันไหนดี
โซคูฟิล์มผู้นำฟิล์มเซรามิกรถยนต์และอาคาร เทสลาเจาะจงโซคูฟิล์ม Black Secret ที่สุดของฟิล์มเซรามิกรถไฟฟ้า อี วี
สวัสดีครับ นี่คือ TOPMAN Channel ที่จะพาคุณล้ำไปข้างหน้ากับเทคโนโลยีที่กำลังเปลี่ยนโลก Leapmotor บี สิบ รถไฟฟ้า อี วี รุ่นใหม่ล่าสุด เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ววันนี้ ถือเป็นการบุกตลาดประเทศไทย และถือเป็นครั้งแรกในภูมิภาคอาเซียน ชูจุดเด่นด้วยราคาที่ถูก มาดูสเปคของ Leapmotor บี สิบ กันนะครับ ภายในห้องโดยสารจะเน้นความเรียบง่าย โดยมีหน้าจอแสดงผล แอล ซี ดี ขนาด แปดจุดแปด นิ้ว ที่ตั้งอยู่หลังพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อมจอ Infotainment ขนาดใหญ่ สิบสี่จุดหก นิ้ว ตั้งอยู่บนคอนโซลกลางสำหรับช่องแอร์จะเป็นทรงรีขณะที่คอนโซลกลางจะติดตั้งแท่นชาร์จไร้สาย สอง ช่อง จุดเด่นด้านหน้าคนขับจะมีการเพิ่มช่องเก็บของ อีกทั้งยังมาพร้อมหลังคาซันรูฟขนาดใหญ่ หนึ่งจุดแปดสาม ตารางเมตร มิติตัวถังความยาว สี่พันห้าร้อยสิบห้า มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร มีระยะฐานล้อ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายมีขนาดอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ ลิตร และขยายให้ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ลิตร เมื่อพับเบาะทางด้านขุมพลังและแบตเตอรี่จะมีให้เลือก สาม รุ่นย่อย โดยใช้มอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง ตัว ระบบขับเคลื่อนล้อหลัง แต่มีพละกำลังและขนาดแบตเตอรี่ต่างกันดังนี้ครับ หนึ่ง Standard Range มีกำลังมอเตอร์ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตร แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ขนาด ห้าสิบหกจุดสอง กิโลวัตต์ฮาว ระยะทางวิ่งสูงสุด ห้าร้อยสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี สอง Standard Range High Power มีกำลังมอเตอร์ สองร้อยสิบแปด แรงม้า แรงบิด สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่นี่เท่ากันขนาด ห้าสิบหกจุดสอง กิโลวัตต์อาว ระยะทางวิ่งสูงสุดเท่ากันคือ ห้าร้อยสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี รุ่นนี้ข้อแตกต่างก็คือมีแรงม้าที่เยอะกว่านะครับ รุ่นที่ สาม คือรุ่น Long Range มีกำลังมอเตอร์ สองร้อยสิบแปด แรงม้า แรงบิด สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ขนาด หกสิบเจ็ดจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ฮาว ระยะทางวิ่งสูงสุด หกร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี ในเรื่องของระบบการชาร์จ รองรับการชาร์จ เอ ซี สูงสุดที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ และรองรับการชาร์จ ดี ซี Fast Charge สูงสุดที่ เก้าสิบห้า กิโลวัตต์ ระยะเวลาในการชาร์จ ดี ซี จาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ นาที ภายในและฟีเจอร์ที่เด่น ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon แปดสองเก้าห้า อันนี้ถือเป็นชิปตัวแรงเลยนะครับ ทั้งฉลาดทั้งเร็วแรงถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ ระบบปฏิบัติการ Leapmotor สี่จุดศูนย์ ระบบเสียง Leap Sound ลำโพง สิบสอง ตำแหน่ง มือจับประตูแบบเรียบไปกับตัวรถ Flush Door Handle มีระบบช่วยเหลือการขับขี่ ที่อาจมีเซ็นเซอร์เรดาร์ในรุ่นท็อปเพื่อรองรับระบบขับขี่อัตโนมัติขั้นสูง มาดูทางด้านความปลอดภัยกันบ้างนะครับ Leapmotor บี สิบ มาพร้อมกับระบบ เอ ดี เอ เอส ที่รองรับฟังก์ชันมากมายถึง ยี่สิบหก ฟังก์ชัน เช่นระบบช่วยจอดอัจฉริยะ การหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางบนถนน เพื่อเพิ่มความมั่นใจในขณะขับขี่ และสามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย ได้ภายในเวลาเพียง หกจุดแปด วินาที ราคาที่จีนอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น บาท โดยรวมแล้ว Leapmotor บี สิบ ถือเป็นรถที่มีขนาดตัวถังใหญ่กว่า Jaecoo ไฟว์ อี วี คู่แข่งระดับเดียวกันเล็กน้อย และให้สเปคด้านในระยะทางและเทคโนโลยีภายในได้มาอย่างน่าสนใจเลยครับ ก็ลองมาลุ้นดูนะครับว่าราคาจะสู้ Jaecoo ไฟว์ อี วี กันได้หรือไม่ ทีนี้เรามาดูคู่ฟัดคู่เหวี่ยง Jaecoo ไฟว์ อี วี กันบ้างนะครับ เอส ยู วี ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่เปิดตัวในไทยที่ราคาเริ่มต้นเพียง ห้าแแสนสี่หมื่นเก้าพัน แต่ให้สมรรถนะการขับขี่ได้ไกลถึง สี่ร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง และสร้างความฮือฮายอดจองถล่มทลายมาแล้วนะครับ มาดูกันที่งานออกแบบภายนอก Jaecoo ไฟว์ อี วี มาพร้อมสไตล์ทรงเหลี่ยม รูปลักษณ์แข็งแรงพรีเมียม เหมาะทั้งสำหรับสายลุย และการใช้งานในครอบครัว ขนาดตัวถังนี่ถือว่าใหญ่พอสมควรเลยนะครับ มีความยาวอยู่ที่ สี่พันสามร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สองพันเจ็ดร้อย มิลลิเมตร และความสูงใต้ท้องรถ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ มิลลิเมตร สามารถลุยน้ำได้ลึกถึง สี่สิบห้า เซนติเมตร อันนี้ถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ ด้านหน้าออกแบบใหม่หมด กระจังหน้าเอกลักษณ์ทรงน้ำตกแบบเดิม ถูกแทนที่ด้วยกระจังหน้าโปร่งใส พร้อมโลโก้ jaecoo เด่นชัดตรงกลาง ขนาบด้วยชุดไฟหน้า แอล อี ดี ทรงสี่เหลี่ยม กันชนหน้ามีขนาดใหญ่ดูแข็งแกร่ง เสริมภาพลักษณ์ เอส ยู วี แบบเต็มตัว เส้นสายด้านข้างเน้นความเรียบหรู แต่ก็ยังแฝงความบึกบึน ล้ออัลลอย two-tone ขนาด สิบแปด นิ้ว เพิ่มความสปอร์ต ส่วนด้านหลังโดดเด่นด้วยไฟท้าย แอล อี ดี แบบพาดเป็นแนวกว้าง พร้อมประตูท้ายไฟฟ้า สปอยเลอร์หลังคาขนาดใหญ่ ติดตั้งพร้อมราว rack หลังคา รับน้ำหนักสูงสุดได้ถึง เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม ลองมาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างนะครับ แดชบอร์ดถูกออกแบบให้ทันสมัย มาพร้อมหน้าปัดขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว และจอ Infotainment ขนาดใหญ่ สิบสามจุดสอง นิ้ว แบบแนวตั้งตรงกลางเลยครับ รองรับการชาร์จสมาร์ทโฟนไร้สาย อุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน ไม่ว่าจะเป็นปุ่ม push start กุญแจ keyless ไฟ ambient light หกสิบสี่ สี ระบบเสียงจากค่ายโซนี่ พร้อมลำโพง สิบสอง จุด ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกซ้ายขวา มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง เบรกมือไฟฟ้าพร้อมออโต้โฮและหลังคา panoramic fixed glass roof ขนาด หนึ่งจุดสี่ห้า ตารางเมตร เบาะนั่งใช้วัสดุกึ่งหนังแท้ โดยเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า หก ทิศทาง พร้อมระบบระบายอากาศและอุ่นเบาะ เบาะผู้โดยสารตอนหน้ารุ่นท็อปสามารถปรับไฟฟ้าได้ สี่ ทิศทาง เบาะหลังพับได้ หกสิบ สี่สิบ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้าย มีความจุ สี่ร้อยแปดสิบ ลิตร และขยายได้ถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ ลิตร เมื่อพับเบาะ ทางด้านความปลอดภัย Jaecoo ไฟว์ อี วี รุ่นท็อปมาพร้อมระบบ เอ ดี เอ เอส ถึง สิบเก้า รายการเลยนะครับ เช่นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบช่วยเปลี่ยนเลน ระบบตรวจสอบจุดอับสายตา รวมไปถึงถุงลมนิรภัยรอบคัน หก จุด และกล้องรอบคัน ห้าร้อยสี่สิบ องศา ทางด้านขุมพลังใช้มอเตอร์ไฟฟ้าตัวเดียว ขับเคลื่อนล้อหน้า ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิด สองร้อยแปดสิบแปด นิวตันเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย อยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ด วินาที ใช้แบตเตอรี่ความจุ ห้าสิบแปดจุดเก้า กิโลวัตต์อาวรองรับระยะทางสูงสุด สี่ร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี รองรับการชาร์จไฟ เอ ซี สูงสุด สิบเอ็ด กิโลวัตต์ และ ดี ซี สูงสุด แปดสิบ กิโลวัตต์ นอกจากนี้ยังมีสมรรถนะในการลากจูงได้ถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ราคาเปิดตัวในไทย Jaecoo ไฟว์ อี วี รุ่น Long Range Dynamic ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท Jaecoo ไฟว์ อี วี Long Range Max ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นี่นะครับจะเป็นสเปคของทั้งสองคัน เป็น เอส ยู วี อี วี ไฟฟ้าทั้งคู่ จะได้ทั้งสายลุย ทั้งดีไซน์ที่เรียบหรู ฟังก์ชันนี้ครบเลยนะครับ ราคานี้ก็ยังจับต้องได้ ถือว่าโคตรถูก เลือกกันไม่ถูกเลยใช่ไหมครับ ใครสนใจคันไหนก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe TOPMAN Channel จะพาคุณล้ำไปข้างหน้า กับเทคโนโลยีที่กำลังเปลี่ยนโลกก่อนใคร กด Subscribe ไว้ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ